การแต่งหน้าโขนตัวพระรามของประเทศไทย แล้วนี่คือการแต่งหน้าโขนตัวพระรามของประเทศเขมร
ทำไม มีอะไรล่ะ ไม่เคยเห็นพระรามเขมรหรือไง ใครเข้าจะมาแต่งหน้าแบบพระรามประเทศไทย รอนานเกิน เขาต้องแต่งหน้ากันแบบนี้ เอาซี่กระป้องทาหน้าก็จบละ เตรียมขึ้นแสดงได้ พระราม มาแล้วจ้า โซเชียลเม่นเขม มินิปร๊ะ มรึกขยือ
พัมพารามพามพัมพามยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโซเชียลเหม็นเคมมินิปร๊ะอันนะกับกระผมจอร์ดหน้าเจียวอ่ะคนดีคนเดิมอ่ะ
เอ้ยจอร์ดมึงเปลี่ยนนางแบบเต้นได้ไหมกูเห็นแล้วกลัวตับกูหายวะ
เขาไม่ใช่ยายสายนี่ไม่ต้องกลัวหรอกเพ่
ว่าแต่ไอ้จอร์ดวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างวะ
เรื่องแรกในวันนี้เป็นเรื่อง หลังจากที่ประเทศเขมรนั้นได้เคลมศิลปะต่างๆของประเทศไทยและในเรื่องสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่เราประชาชนคนชนชาติเขมรได้บอกว่านี่คือผลงานสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างที่เป็นของชนชาติเขมรเราเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษเขมรอังกอร์โบราณสืบทอดศิลปะสืบต่อกันมา แล้วพอคนไทยได้เห็นก็บอกกับเขมรว่าหยุดก่อนเขมรนี่คือศิลปะประเทศกูศิลปะประเทศคุณมึง มันเป็นหินแล้วก็เป็นทรงแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ประติมากรรมสิ่งก่อสร้างในเขมรหรือว่าในประเทศไทยหรือจะทั่วโลกคุณมึงจะอ้างเป็นเจ้าของทั้งหมดไม่ได้นะเขมร
คนไทยหรือว่าชาวต่างชาติทั่วโลกเขาเห็นสิ่งก่อสร้างสถาปัตยกรรมอะไรแบบนี้เขาก็บอกว่าของไทยแน่นอนทั่วโลกรู้แต่คนเขมรไม่รู้แบบบอ
หลังจากที่ประชาชนคนชนชาติเขมรเคลมศิลปะไทยที่สร้างเป็นวังเขมร หรือว่าจะเป็นวัดในเขมรอันนี้เข้าใจได้นะว่าอยู่ในใต้อานัตของประเทศสยามมานานจึงได้รับศิลปะการก่อสร้างแบบสยามไปด้วยถึงคนเขมรจะบอกว่านี่คือศิลปะเขมรโบราณก็ตามพวกบ้าบอ หรือว่าจะเป็นการออกแบบตึกกระทรวงมหาดไทยเขมรที่เห็นหลังคาแล้วดูยังไงยังไงก็ศิลปะไทยชัดๆ หรือว่าจะเป็นการออกแบบด่านเขมรที่หลังคานั้นดูยังไงยังไงก็ศิลปะไทยชัดๆ จากเมื่อสมัยก่อนที่ด่านเขมรเป็นศิลปะอะไรแบบนี้ อยู่ๆไม่กี่ปีศิลปะเขมรนั้นก็เปลี่ยนไปเฉยเลย ศิลปะวัดเขมรก็เคลมไปแล้ว ศิลปะวังเขมรก็เคลมไปแล้วเหมือนกัน สิ่งก่อสร้างที่เขมรนั้นจะเคลมต่อไป คือ เมรุหรือว่าเตาเผาศพนั่นเอง
เอาว่ะ ถึงเวลาที่พวกเขมรจะเคมเตาเผาผีแล้วสินะ แล้วเรื่องนี้มันเป็นมายังไงวะไอ้จอร์จ
มันเป็นเรื่องที่คนเขมรคนหนึ่ง ได้โพสต์คลิปและรูปบน เฟซบุ๊ก เอาไว้ว่า นี่คือการออกแบบเมรุ สาม ดี หรือว่าเมรุเตาเผาศพในประเทศไทยที่เราเห็นกันนะนะ นี่คือการออกแบบสถาปัตยกรรมของกัมพูชา มันเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของเราฝากไว้กับลูกหลานของเราในอังกอร์ มันเป็นสถาปัตยกรรมของเขมรที่ดูดีมาก สอนความรู้ให้เด็กเขมรเพื่อสถาปัตยกรรมที่สวยงามของเราจะไม่หายไปจากประเทศกัมพูชา ถ้ากดแปลไทยแล้วก็ได้ประมาณนี้นะ
ไปแล้ว เมรุเผาศพบ้านกู
ในสิ่งที่คนเขมรคนนี้โพสต์นั้น เขาก็ได้โพสต์คลิปในการออกแบบเมรุเขมร หรือว่าเมนนะนะ เป็นคลิปแบบนี้เลยอ่ะ
เมนบ้านกู มึงก็จะเคมเอาอีก บ้าบอ ไอ้จอร์จแล้วมันสร้างจริงหรือยังวะ
จากที่จอร์จดูอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ
อ้าว
แต่เท่าที่จอร์จอ่ะอยู่กับพวกผู้คนเขมรมานานแล้ว ถ้าเขาก่อสร้างเมรุนี้เสร็จแล้วนะ เขาถ่ายรูปมาโชว์แล้ว แต่นี่พวกเขาโพสต์แค่คลิปการออกแบบเมรุเท่านั้น ทำให้เดาได้ว่าเขาอาจจะยังไม่สร้างก็ได้บอส
แม่ออกแบบสลู่ล่ะ มีตังสร้างหรือเปล่าเถอะ เดี๋ยวลูกพี่หุ่นหุ่นก็ต้องบากหน้าไปขอยืมเงิน ไปสร้างเมนเขมรอีก บ้าบอ
เออ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย ถ้าเมนเขมรสร้างเสร็จแล้ว ขอใช้งานก่อนได้ไหม น่าจะนอนอุ่นดีนะ หุ่นหุ่นชอบ
โอ้โห ดูจากการออกแบบแล้ว มันเอาจริงนะนะ
เขมรเขาเอาจริง เราก็เคมจริงอยู่แล้วนี่
แม่ คนโพสต์ก็โพสต์มาได้ มันเป็นศิลปะอังกอร์ ส่งต่อถึงลูกหลาน เดี๋ยวพอพอนานไป มันก็อ้างหลักฐานในกำแพงนครวัดอีก
แล้วตอนนี้นี่ทำไมเขาไม่อ้างกำแพงนครวัดล่ะเพ่
กูก็ไม่รู้ ช่างแกะเขาแกะไม่ทันมั้ง บ้าบอ เอ้ยจอร์จเขามีออกแบบเป็นรูปแบบ เอ ไอ หรือเปล่าวะ
นี่เลยบอส
แม่ศิลปะเขมรโบราณนี่มันเมนบ้านกูชัดๆแม่มีฝรั่งเดินขึ้นไปดูเมนด้วยคนออกแบบเข้าคงจะคิดว่าวันไหนที่ไม่มีงานศพเผาคุณมึงก็เอาเมนเผาผีไปปิดวิกให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเข้าชมความงามต่อเลยสินะสุดยอด มองมุมไหนมุมไหนมันก็เมนเผาผีของประเทศไทยชัดๆการออกแบบหลังคาก็คือศิลปะไทยจ้าเลย มียักษ์เขมรเฝ้าประตูทางเข้าด้วย เดี๋ยวมึงคอยดูนะไอ้ซ่องถ้าพวกเขมรเข้าสร้างเมนนี้เสร็จแล้วเราผู้คนคนชนชาติเขมรปงชึง มาเห็นเมนเผาศพของประเทศไทยที่มีอยู่มากมายทั่วประเทศ เดี๋ยวพวกคนเขมรมันก็แหกปากบอกอีกว่าสิ่งนี้คือที่เผาศพคนเขมรที่เป็นศิลปะเขมรโบราณเราคือ original พวกประเทศไทยเอาศิลปะของเราไป มันต้องมาแบบนี้แน่นอนบ้าบอ
พี่เหมียวเพ่แล้วปกติแล้วนี่คนเขมรเวลาเขาตุยแล้วเขาจะไปเผาที่ไหนล่ะเพ่
มันมีหลายระดับไว้ซ่องถ้าเป็นพวกข้าราชการเขมรคนรวยคนมีเงิน ก็จะได้เผาแบบระดับ first class หน่อยเป็นการเผากลางแจ้งแบบระดับที่นอน วี ไอ พี อะ ถ้าเป็นพวกคนชนชั้นกลางหน่อยก็จะเผาอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นชาวบ้านจริงๆตาซี่ตาซ่าห้าสิบแปดก็เผากันกลางแจ้งมีหลังคาคลุมนิดหน่อยแค่นั้นเอง
แล้วที่เขมรนี่เขาไม่มีเมนเผาศพเหรอเพ่
เมนเผาศพเขมรบางที่ก็มีถ้ามีก็ประมาณเนี้ย
โอ้โหคนละเรื่องกับที่ออกแบบเมื่อกี้เลยนี่
มึงก็รู้คนชนชาติเขมรมันสร้างภาพกันเก่งชีวิตยากจะเป็นไทยใจจะขาดลองรัฐบาลไทยบอกดิว่ารับต่างด้าวทำบัตรไทยรับประชากรเขมรมาเป็นคนไทยพวกคนเขมรที่ได้ยิน ต่างก็วิ่งแห่มาขอกันทำบัตรไทยแน่นอน ฮ่าพวกชีวิตคนเขมรตั้งแต่เกิดแก่เจ็บและก็ถึงตุยก็อยากจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เหมือนประเทศไทยปากบอกว่าตัวเองเป็น original เป็นต้นแบบเป็นพ่อของวัฒนธรรมไทยแต่ไม่เคยทำอะไรเป็นสักอย่างถ้าทำเสร็จออกมาก็ออกมาบ้าๆบอๆกูจะรอดูว่าพระเมรุเขมรจะสวยแค่ไหนถ้าทำเสร็จกูหวังว่าพวกคนเขมรคงไม่แอบมาดูงานการสร้างเมรุที่ประเทศไทยหรอกนะแบ๊บอ
เรื่องต่อมาเป็นเรื่องเป็นที่รู้ดีกันว่ากองทัพของประเทศไทยนั้นมีขีดความสามารถในทุกๆด้าน จึงทำให้ความแข็งแกร่งของกองทัพไทยนั้น อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า จาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก ในเรื่องความแข็งแกร่งของทางทหารในทุกๆด้าน แล้วหนึ่งสิ่งที่ทหารไทยนั้นขาดไม่ได้คืออาวุธยุทโธปกรณ์ของทหารไทยที่จำเป็นอย่างมากในการสู้รบกองทัพไทยจำเป็นที่จะต้องผลิตอาวุธขึ้นมาเอง เพื่อเป็นการพัฒนาในกองทัพและลดภาระในการนำเข้าอาวุธยุทโธปกรณ์ และสิ่งที่เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่นั้นก็คือ โดรน หรืออากาศยานไร้คนขับนั่นเอง ที่กองทัพไทยร่วมมือกับเอกชนในประเทศผลิตเองได้แล้ว
โธ่แค่โดรนแค่นี้ประเทศเขมรเขาก็ผลิตได้
เขมรผลิตได้แล้วหรือนี่
เขมรเขาผลิตได้ตั้งนานแล้วมึงเพิ่งรู้เหรอ
เออ แต่พี่เหมียวเพ่อันดับกองทัพของประเทศเขมรนี่อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดของโลกเลยนี่ เขาจะผลิตโดรนทางการทหารได้หรือเพ่
ทำไมมันจะไม่ได้วะเขาเคยเป็นกองทัพอังกอร์สุดยิ่งใหญ่มาก่อนนะมึงเรื่องการทำโดรนแค่เนี้ยมันจิบจิบกองทัพไทยผลิตได้กองทัพเขมรก็ผลิตได้จิบจิบ
มีคลิปโดรนเขมรไหมเพ่
นี่เลย เป็นไงโดรนเขมรติดธงชาติเขมรด้วยเท่สุดๆไปเลย
เออพี่เหมียวเพ่มันว่าวหรือเปล่าเพ่
เฮ้ยมันใช่ที่ไหนมันคือโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับ เอ วี
ยู เอ วี หรือเปล่าเพ่
เออนั่นแหละ เอ วี เอ วี เหมือนกัน เดี๋ยวมึงดูโดรนทหารเขมรไอ้สองเขาจะทดสอบการบินแล้ว
ว่าแต่คนประเทศเขมรเขาขาดธงชาติเขมรไม่ได้จริงๆเลยนี่
ไอ้สองมึงคอยดูโดรนกองทัพเขมรจะขึ้นแล้ว เป็นไงไม่ต้องมีไฟฟ้าไม่ต้องมีถ่านก็บินได้สุดยอดเทคโนโลยีกองทัพเมียงพระเขมร
ถ้าวันไหนไม่มีลมล่ะเพ่
ถ้าแปลกๆก็ขึ้นไม่ได้ไง
เอาที่พี่เหมียวสบายใจเพ่สมุงสมองไปหมดแล้วนี่บ้าบอ เรื่องต่อมาวงการฟุตบอลเขมรต้องสั่นสะเทือนหลังจากทีมฟุตบอลทีมชาติเขมรนั้นโชว์ฟอร์มยอดแย่จากประตูเซนเตอร์คอร์ททีมชาติเขมรทำให้เหล่าแฟนบอลทีมชาติเขมรนั้น รู้สึกอยากจะเตะฟรีคิกผู้รักษาประตูทีมชาติเขมรซะเหลือเกิน ตอนนี้เหล่าแฟนๆทีมชาติเขมรได้รู้สึกเศร้าสร้อยหงอยเหงากับชีวิตพวกเขาคิดในใจว่าทีมเขมรของเรานั้นตกรอบแน่กู แต่อยู่ๆก็มีคนเขมรที่เป็นกูรูฟุตบอลเขาได้บอกเอาไว้ว่าผลการแข่งขันของทีมชาติไทยและทีมชาติเขมรและทีมชาติติมอร์เจอกับทีมชาติเขมรในไม่กี่วันข้างหน้านี้เขาได้บอกเอาไว้ว่า ผลสกอร์การแข่งขันนั้นเว็บเขมรเด้งแล้ว
นี่มันหุนหุนอโมริมนี่ว่า
โดยผลบอลคือทีมชาติกัมพูชาชนะทีมชาติติมอร์ สามศูนย์ และทีมชาติกัมพูชาเฉือนชนะทีมชาติไทยไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง ทำให้ทีมชาติกัมพูชานั้นผ่านเข้ารอบไปได้
ปัญญาอ่อน แล้วคนเขมรที่เขาเห็นสกอร์บ้าบอคอแตกแบบเนี้ยเขาว่าไงบ้างวะ
คนเขมรที่เขาเห็นสกอร์บอลแบบนี้เขาก็บอกว่า เรื่องแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้อะนะ
ปัญญาอ่อน เขาใช้อะไรคิดวะว่ามันจะเกิดขึ้นมาได้
ก็เขาไม่ได้คิดไงพี่
กูก็ว่าอย่างนั้น
ถ้าเปลี่ยนผู้รักษาประตูมันอาจจะชนะได้นะ
เฮ้ยเขมรอย่าเพิ่งเปลี่ยนประตูมาเป็นเซนตาคลอสห้องห้องห้องแจกประตูไทยก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนประตูเด้อ
อย่าปล่อยให้ผู้รักษาประตูนั้นทำพลาดอีก
ทำพลาดเยอะๆเลยไทยกับตีมอชอบ
ผู้รักษาประตูของเราก็เหมือนจุดจุดจุดทำไมจะไม่ชนะเรา
เออไม่พูดดีฟ่าเพื่อคนดูกินข้าวอยู่
ทีมชาติติมอร์นั้นเรามีความหวังว่าจะชนะนะแต่ไม่มีความหวังอ่ะกับประเทศไทยเลย
อ้าวเฮ้ยอย่าเพิ่งหมดหวังสิทีมชาติเขมรอาจจะถล่มทีมชาติไทยยี่สิบประตูต่อศูนย์ก็ได้ใครจะไปรู้
ชนะทีมชาติติมอร์ให้ได้ก่อนน่ะเราค่อยว่ากัน
เออมันต้องแบบนี้สิวะตราบใดที่คนเขมรนั้นยังไม่เลิกเคมอย่าหมดหวัง
อย่าคาดหวังสูงเกินไปอ่ะความสามารถของทีมไทยนั้นแข็งแกร่งในการแข่งขันนี้
ไทยอาจจะตกรอบแรกก็ได้โดยฝีมือเขมรใครจะไปรู้
มันเป็นไปไม่ได้อ่ะแต่ทีมกระทิงป่าอย่างเรานั้นต้องลอง
อ้าวทีมกระทิงป่าหรอกเหรอกูนึกว่าทีมควายเขมร
ผมว่านะกัมพูชาเจอลาวอ่ะไทยชนะ ห้าหนึ่ง แน่นอนแล้วถ้ากัมพูชาเจอประเทศไทยอ่ะชนะ สามหนึ่ง แน่นอนเลยอ่ะ
นี่ไงกูบอกแล้วไงโทษของกาวสามเขทำลายสมองสมองหมดกูก็บอกแล้วให้กินน้ำมันตับปลาเยอะๆให้มันเข้าไปบำรุงสมองบ้างเห็นทีมชาติติมอร์เป็นทีมชาติลาวไปแล้วบ้าบอ
ถ้าเราดวงดีนะไทยอาจจะทำเข้าประตูตัวเองสองลูกก็ได้
โกของประเทศไทยไม่ใช่แบบโกของเขมรฝ่าย
กัมพูชาจะชนะตามที่คาดเอาไว้
นี้นี้นี้มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ส้มก็เป็นคนเขมรหน่อยเชื่อแต่ในสิ่งที่ลอกลวงเพื่อเจอไม่สนใจหลักการเป็นจริงคนแบบนี้แหละหุ่นหุ่นชอบปกครองง่ายดี
ดูทรงบอลดิ ทีมเขมรของเรานั้นแข็งแกร่งกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรทีมเขมรเดี๋ยวโกเขมรแจกให้เอง สู้ๆนะ เราเพื่อนๆเมียงประ
ถ้าเป็นการชกมวยอ่ะทีมชาติเขมรของเรานั้นชนะเป็นที่หนึ่งไปแล้ว
อ้าว ใครห้ามอะไรคุณมึงอะช่วงที่ทีมเขมรเตะบอลอยู่ใครอยากจะชกก็ชกไปเดแต่ระวังโดนใบแดงเด้อแบ๊บอ
มันยากมากเลยนะ คะแนนของเรานั้นเท่ากับประเทศมาเลเซีย และมาเลเซียก็ชนะติมอร์มันแย่มากเลยอะแล้วพูดถึงทีมไทยนั้นชนะติมอร์ไป สิบศูนย์ อีก ขอให้ทีมวัวป่านั้นจงเกิดปาฏิหาริย์ทำลายสถิติใหม่ๆ ของโลกฟุตบอลในรายการนี้ด้วยเถิด
คนเมื่อกี้ก็บอกทีมกระทิงป้า อันนี้ทีมวัวป้า สรุปว่าพวกเองเป็นตัวอะไรกันแน่วะ
ถ้าทีมชาติเขมรของเราเล่นกับติมอร์นั้นมีความหวังถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเจอทีมชาติไทยนั้นมันคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับผมอะนะ
ถ้าเจ้ารู้แล้วว่าชะตากรรมของเจ้าไม่อาจชนะทีมชาติไทยได้ ข้าก็อยากจะให้กำลังใจเจ้า ถ้าเจ้านั้นยังมีแรงเคมประเทศไทย จงสู้ต่อไป ทีมชาติเขมร พ่อทีมฟุตบอลไก่แห่งอาเซียน ปอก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 เขมร